สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะ นี่ในแก้วช็อตอันนี้ก็คือหินทรายที่ เราผ่านกระบวนการบดละเอียดแล้วนะคะ ก้อนมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ อันนี้คือสีขาวนะคะ อันนี้คือสีทอง แต่พอดีว่า สีเขียวเนี่ย มันหาไม่เจอ ไม่แน่ใจว่าน้องที่ออฟฟิศเนี่ยเขาเก็บไว้ตรงไหนนะคะ อันนี้คือผงทรายที่เราบดละเอียด เป็นผงทรายธรรมชาตินะคะ ที่มีขนาดใหญ่นี่ ตุ้มหยิบให้ดู เห็นไหมคะว่ามันละเอียดขนาดไหน นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ละเอียดมากนะคะ อยากให้เห็นว่ามันเป็นงานฝีมือนะคะ งานของคนไทยจริงๆ ไม่ใช่เป็นงานที่ลอกเลียนแบบมา นี่จดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ตุ้มเป็น ตัวแทนจำหน่ายนะคะ อย่างถูกต้อง นี่ เห็นไหมคะว่านี่คือก้อนหินทรายจริงๆ ที่เราเห็นกันตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ เนี่ย แล้วเราก็มาผ่านกระบวนการทางเคมีนิดนึง อยากให้เพื่อนๆเห็นกันนะคะว่า วัตถุดิบของเราเนี่ยธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณค่ะ